สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการล้างแอร์แบบง่ายๆนะครับ ด้วย เครื่อง ถังฉีดยาแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ อันอันนี้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ล้างง่ายๆครับ ล้างเองง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องง้อช่างครับ อุปกรณ์ก็จะมี ผ้าใบสำหรับล้างแอร์ครับ อันนี้ซื้อมาร้อยกว่าบาท ไม่แพงครับไม่แพง แล้วก็ ถังฉีดยา เป็นแบตเตอรี่หรือแบบโยกก็ได้ครับ ตามสะดวก แต่ถ้าแบตเตอรี่มันมันมันจะสะดวกเรากว่า แล้วก็ เขาเรียกอะไรเนี่ย ฟอกกี้ป่ะ สำหรับ ใส่น้ำยา ฉีดฉีดตัวคอยมันนะครับ แล้วก็นี่เป็นน้ำยาซื้อมาจากสั่งมาจาก Lazada แค่ไม่กี่ร้อยครับ แล้วก็มีถังน้ำ อ่ะไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาเปิดฝาครอบแอร์ออกก่อนนะครับ เนี่ยแกะข้างๆนะครับสองข้าง แกะข้างๆสองข้างแล้วก็เปิดขึ้น นี่ครับ เปิดขึ้น มันจะเห็นตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้เราก็ถอดออกไปล้างข้างนอกได้เลย ล้างน้ำก๊อกล้างอะไรข้างนอก แล้วก็ตากให้แห้ง ถอดได้เลยครับตัวนี้ ดึงออกมา เนี่ยครับ มาดูครับมันจะมีฝุ่นเห็นไหมฮะ พวกฝุ่นพวกอะไรเกาะอยู่ตรงนี้ครับ พวกหยักไย่ฝุ่นผงฝุ่นอะไรเนี่ย เกาะอยู่ที่คอยมันเนี่ยครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเห็นไหม ฝุ่นเกาะเต็มเลย ตรงพัดลมก็มีครับ เปิดแฟลชเท่าไหร่ เห็นไหมครับ นุ่น ในพัดลมครับฝุ่นเต็มเลย ฝุ่นเต็มเลยครับในพัดลม ตัวใบพัดมัน เราไม่จำเป็นต้องไปแกะแกะอันนี้ออกนะครับ เพราะว่าส่วนที่เราจะล้างมันก็มีอยู่แค่นี้เอง ตรงคอยตรงนี้ คอยตรงนี้แล้วก็ข้างในนะครับพวกพัดลมพวกอะไรเนี่ย ก่อนอื่นเราจะมาใส่ตัว ผ้าใบสำหรับล้างน้ำก่อนนะครับ ผ้าใบตัวนี้ก็เอาเสียบเข้านี่เลย ก็ใต้นี่ครับ รูดขึ้นมาหน่อย หนีบไว้นี่นะครับ น้ำมันจะมันจะออกมาตรงนี้ครับมันมันไม่เข้าข้างในหรอกมันจะไหลออกมาตรงนี้แหละ แล้วก็มัดไว้ ข้างบน เรียบร้อย นะครับ แล้วเราก็ฉีดน้ำก่อนเลย ถังพ่นยาเราใส่น้ำมาเรียบร้อยครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับวันนี้ผมใส่เยอะเกินหนัก มาสัก ครึ่งก็พอแล้ว แล้วก็มาล้างก่อนครับ ฉีดล้างซะก่อน ล้างน้ำเปล่าก่อนมาใกล้ๆมาใกล้ๆฉีดล้างเลยครับ ฉีดล้าง ล้างให้สะอาดก่อน น้ำตรงนี้มันจะไหลเข้าถาดน้ำนะครับถาดน้ำแล้วก็จะไหลไปกับท่อน้ำทิ้งของ <coughs> ของตัวมันเองก็มีมีอยู่แล้ว อันนี้เราเอากันบางส่วนที่มันจะไหลออกมาข้างนอก กันส่วนที่มันจะไหลออกมาข้างนอกแค่นั้นเอง สะอาดแล้ว แล้วก็มาล้างข้างในครับ ล้างข้างในก่อน ฉีดล้างข้างในเอ้ยเดี๋ยวนะครับแป๊บ ไอตัวพัดลมนะครับต้องหาอะไรล็อกไว้หน่อยนะครับจับไว้อย่าให้มันหมุนนะเวลาเราฉีด อย่าให้หมุนนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะ มีปัญหากับตัวมอเตอร์ครับถ้ามันหมุนกลับด้าน นะครับล้างเอาน้ำล้างให้สะอาด ล้างไปก่อน ล้างให้สะอาดครับ แล้วก็ตัวพัดลมครับ ตัวพัดลมก็ล้าง ล็อกพัดลมไปด้วยนะครับอย่าให้มันใบมันหมุนนะ เอามือหรือเอาไม้เอาตะเกียบแล้วก็ล็อกไว้ตามที่สะดวก ตามที่ถนัดเลยครับ ที่สำคัญอย่าลืม อย่าลืมปิดเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับปิดเบรกเกอร์ไฟลงก่อนนะ พอเราฉีดน้ำล้างออกเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำยา ฉีดน้ำยาครับ ฉีดน้ำยาล้าง ถ้ามันไม่สะอาดเราฉีดน้ำยาเข้าไปแล้วมันจะเป็นเป็นฟองเป็นโฟมขึ้นมาครับอันนี้ มันไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่เพราะผมน้ำฉีดมันก็สะอาดไปแล้ว แล้วก็ฉีดน้ำยามันก็จะไม่ค่อยมีฟองไม่ค่อยกัดสิ่งสกปรกเพราะมัน มันสะอาดอยู่แล้ว ทิ้งไว้สักพัก ห้านาที เห็นไหมครับ เราฉีดน้ำเบื้องต้นมันก็จะ ฝุ่นฝุ่นอะไรมันก็จะหลุดออก สะอาดขึ้นครับ นี่เราลงน้ำยาแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันกัดสิ่งสกปรกก่อนสักห้านาที แล้วค่อยล้างออกครับ หลังจากทิ้งไว้ห้านาทีแล้วก็เรามาล้างออกครับ อืม อ่าพอเรา ล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเป่าให้แห้ง ด้วยตัวโบโวตัวนี้ครับ ถ้าใครไม่มีก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงครับปล่อยทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง มันก็แห้งละ ถ้ามีก็เป่าไปครับเป่าให้แห้งเลย ลมก็หมุนดีกว่า ต้องล็อกพัดลมไว้แน่น สำหรับตัวฟิลเตอร์ตัวนี้เราก็จะมาล้าง สำหรับหัวให้ใช้หัวแบบนี้นะครับ หัวแบบนี้นะที่มันจะ เป็นเป็นเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เป็นละอองฝอยออกกลมๆนะ แบบนี้จะสะอาดกว่า เนี่ยครับ อันนี้เราก็จะสะบัดสะบัดแล้วก็ไปตากผึ่งไว้ หรือใครใครมีที่เป่าลมก็เป่าได้ ถ้าไม่มีก็ สะบัดแล้วก็ผึ่งไว้แป๊บเดียวครับแห้งอันนี้ผมมีที่เป่าลมผมก็จะเป่าให้มันแห้ง แล้วก็ไปประกอบเลยครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับครับ ฟิลเตอร์ที่เราล้างไว้ ง่ายๆครับเห็นไหมครับ สะอาดเอี่ยมอ่อง <laughs> สะอาดนะครับ แค่นี้ก็สะอาดแล้วครับ โอเค รอยมือ โอเคครับเดี๋ยวไปดูการล้างคอยร้อนกันต่อครับ สำหรับไอตัวคอยร้อนเนี่ยนะครับเราก็จะมาเปิดฝาบนออกก่อน เปิดฝาบนนี่ออกครับ ครับสี่ตัว คอยร้อนนี่ล้างง่ายครับที่สำคัญอย่าลืมปิดไฟก่อนนะ อย่าลืมปิดอย่าลืมปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ สำคัญนะ อันนี้เราจะใช้ ไอ้ปั๊มแรงดันสูงฉีดเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่มีก็ตัวนี้เลยก็ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ มัน อ่ะล้างเลยครับเอา เดี๋ยวเปิดสวิตช์ ระวังอย่าให้น้ำมาโดน อุปกรณ์พวกนี้นะครับ อ้าวน้ำหมด โทษทีครับเมื่อกี้น้ำหมด ล้างกันต่อครับ นี่ครับมาดู ดูข้างในเลยครับ ฉีดล้างพวกแผงรังผึ้งพวกนี้นะครับแผงพวกฟอยล์พวกนี้ ระวังอย่าให้น้ำโดนมอเตอร์นะครับ โดนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรอย่าให้โดนเยอะ ล้างออกครับอะไรสกปรกก็ล้างออกไป ดูใกล้ๆข้างในเลยครับ นี่ครับ จุดประสงค์คือเราไม่ให้มีฝุ่นมีอะไรมาอุดตันตรงตรงแผงระบาย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล้างออกไปแค่นั้นแหละครับ ก็จะสะอาด ข้างหน้าก็ล้างได้ หลักๆก็ล้างตรงแผงเลยนะครับข้างนอกข้างในล้างไปเลย นี่นะครับ ดูใกล้นะครับ ระวังอย่าให้น้ำโดนมอเตอร์เยอะนะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่านั่นก็หาไอ้ ถุงพลาสติกมาคลุมไว้ก่อนก็ได้ แต่ตรงนี้มันจะกันน้ำอยู่ในระดับนึงครับมอเตอร์ตัวนี้ ไม่มีปัญหา เพราะมันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วเราทำมาให้กันน้ำอยู่แล้ว อันนี้ของผมมันมันไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ ก็แค่ล้างๆเอาน้ำเปล่าล้างๆก็พอ เห็นไหมครับมันจะทะลุทะลวง ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับแผงเนี่ยอย่าให้มันอุดตันเป็นพอครับ นี่ครับ ถ้ามันสกปรกมากก็ ใช้น้ำยา ฉีดก่อนก็ได้ครับ อันนี้อันนี้ผมจะไม่ใช้เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยสกปรกมาก ตัวนี้ล้างง่ายครับตัวนี้ แค่นี้แหละครับเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากมายครับ แค่นี้ครับไม่ต้องให้มันมีอะไรอุดตันก็เป็นพอแล้วก็ปิดฝาครับ เอ่อตอนที่เราใส่น้ำยานะครับ อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะครับ น้ำยาตัวนี้มันน่าจะกัด กัดพอสมควรครับ หรือค่าถ้าใครไม่มีน้ำยาไอตัวนี้นะครับก็ น้ำยาล้างห้องน้ำครับใช้แทนกันได้ครับ แล้วก็มาผสมน้ำให้มันเจือจางนิดนึง อ่าหนึ่งต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสองน้ำยา ส่วนหนึ่งน้ำ สองส่วนสามส่วนก็ว่ากันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ